สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจ เอฟ ซี หลาน้อยองค์หญิงครับ จบบริบูรณ์แล้วครับพี่น้อง โอ้ย ด่านกวางใหญ่ไพศาล เมื่อนะครับ เมื่อคืนลานกว้างใหญ่ไพศาลแบบเต็มด้วยคนอัญญาเลยแบบ พอเรามีหมองอยู่ครับ งานบัตรละร้อยครับมั่นบัตรการกุศล โอ้ช่วงนี้ได้ฟังเพลงพร้อมครับ เออ คลิปยังอ่ะ คลิปใบคลิปใบ ดูแล้วครับ มื้อนี้ออกเดินทาง กะสองร้อยกิโลเช่นเดิมครับมื้อนี้ อำเภอภูเวียงครับจังหวัดขอนแก่น บ้านตำบลหนองกุ่มธนาสารบ้านนี่ยังไง อำเภอภูเวียงครับ ก็สิแม่นงานที่สองหลังจากเปิดฤดูกาลนี้ครับของจังหวัดขอนแก่นว่ามื้อแรกเขาเล่นอยู่บขสสามแล้วครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด มื้อนี้รู้สึกว่าจะเร็วกว่าปกติครับเพราะว่าหยัง ทีมงานเราเก็บจอแต่เร็วครับ คนนี่เต็มร้านนี้เลยพี่น้องมึงดู เบิ่งครับอันนี้ รถแมคโคร เอามาสแตนบายไว้ท่าไอ้ รถติดเพราะว่ารถ รถไอ้ลำโพงมันติดแล้วครับเที่ยวหนึ่งเพีย เบิ่งพี่น้องห้อยจม ข้างหลังก็สิเก็บของเช่นเดิมครับพี่น้องเบิ่งทีมงาน อันนั้นรถคอตูมครับ เมื่อมันรถคอตูมรถ ทีมคอตูมครับเพราะว่าหยังอันนี้ลังชุดของน้องๆแดนๆทั้งแดนชายแดนหญิงครับ เอาไปเก็บขึ้นเจ้าของ กิจวัตรประจำวันก็สิประมาณนี้ทุกมื้อแหละครับพี่น้องเก็บเก็บติดติดตั้ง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 ติดติด เพื่อเดินทางต่องานใหม่ พอฮอดงานใหม่มากก็ดิเอากลับไปแล้วก็สิเอามาลง เอาลงแล้วก็สิเอาคืนแล้วครับ หวังว่าจะได้เจอกันอีกครับเพราะว่าผมว่าในรอบสิบปีไม่ได้ไม่ได้จัดงานครับที่นี่ บ้าน บ้านกฐินครับ ลานวัดกิลานกิจกรรมข้างวัดกฐินโอ้คนบัก เหมาะอีหลีครับลานหม้องนี้คันฝนบ่ตกเพราะว่าฝนตกแต่ก่อนหน้าเฮามาเล่นมื้อนึงครับ มันเลยลมเพราะว่านี่นี่ลานเป็นลานสนามหญ้า ครับสนามดินเหนียว คันมีหญ้าคุ้มเนี่ยโอ้ว่ามันคักมันครับฮอดรถจม ทีมงานก็กำลังโหลดของคือเก่า มื้ออื่นเป็นคิวการแสดงของสาวน้อยเดินทางไปเล่นอยู่ อำเภอโนนสังครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับแค่ใกล้ๆกันแหละครับบ่ใกล้บ่ไกลเพราะว่าอาจจะเดินทางสบายแล้วครับนิดนึงบ่ว่าบ่ไกล นี่ครับรถปั่นไฟ ต้นกำลังเฮาต้นกำลังแท้จริงครับ Generation Generator ระบบไฟ สองสองศูนย์ อี เอส ครับ สองร้อยยี่สิบ เค วี เก็บไปทั่วทีบทุกขั้นแล้วครับพี่น้องเพราะว่ารถเดี๋ยวนี้ ข้างน้องเอาแม่ สุเทียเพิ่นสิเฮ็ด บัดนี้อุปกรณ์ใช้ไฟหรือว่าอุปกรณ์ต้นกำลังขุมพละกำลังนี่ ย้ายมาอยู่รถแล้วครับ มึงครับ อันนี้เป็น ผ้าบปลักหรือว่าปลักใหญ่แล้วปลักย่อย กับผ้าบปลักของตู้โหลด เอาพี่น้อง ยังบ่ล่ะผาใส่ด่วนเด้ จักอันก็ จักจอได้นี่
นับเนี่ยจะเลี้ยงข้างล่างก็ได้นะ
บ่ทั้งเบิด คือ ลอกเลียนแบบเลยครับ พี่น้องการลำเลียงจอ ฮะ ฮอดเด้อบ่ เอาเฉพาะจอกลางที่อยู่นี่
จอกลางครับจอข้างหลังเนี่ย หาซื้อบ่หาซื้อบ่ ใช่นี่แหละ
โฟมก็ยังบ่พอโฟมอ่ะ ฮะ มันคือเหลือเท่านั้นโฟม นี่คือการลำเลียงจอเขาครับ ว่าขายบักแตงโม พนักงานจออยู่ปีนี้ยี่สิบเอ็ดคนครับ เดี๋ยวเอาผ้าเดินไปเบิ่งพละกำลัง ของจอครับ พี่น้อง อันนี้คือกองบัญชาการของจอ เพื่อปีนี้ยกมาไว้อยู่หลังห้านครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ซี พี ยู ซี พี ยู ความอยู่นี่ใช้เราไฟแลกตัวไหน
แลกอยู่ห่านมิกครับ
ยกไปพุ่นเต
ผมก็ได้ยกไปพุ่นนะครับเก็บอยู่พุ่นเก็บคอมเก็บหยังก็อยู่พุ่นเลยครับ
อืม พวกโปรดิวเซอร์ครับ one two three four five ห้าตัวครับพี่น้องหกตัวก็ตัวเมียนถึงเทิง ระบบกันได้จำกันไว้ไว้แล้ว
นี่แหละครับที่เพราะว่าผมบ่เก็บจอบบ่ได้เด้นี่ ตัวที่แล้วแต่ละเส้นนี่ ครับตะละล่ะตะละเก็บสายอยู่นี่ผู้เดียวนี่
ครับพี่น้องเอานี่แหละครับมึงการทำงานของแต่ละมือของ ระบบจอเบื้องก้อนคร่าวๆ อ๋อไม่ยัง มันคือหลุดลงสิ หืม ทำไมมันหลุดอ่ะ
มันหลวมแล้วมันหลวม
ทำไมมันหลุดลงอ่ะ ทำไมมันย้อยลงอ่ะ เอาพี่น้องเจอกันไหมปีหน้าครับ พวกเราจะได้มารับใส่พี่น้อง บัด บ้านกฐินแล้วก็ ตำบล พิจารณาเบิ่งดีๆไป เจอกันไหมครับคลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับบ๊ายบาย